สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mameawaon นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณแม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็คือแบบคุณแม่ชอบ LISA มาก ตอนนี้คือคุณแม่ตาม LISA ด้วยเนาะ ก็แบบตื่นเต้นกันสุด รีโมทอยู่ไหนแล้ว อยู่นี่จ้ะนะ แล้วตอนนี้ก็รอแบบช่วงแบบพรีเมียมอยู่นะ แบบกำลังนับเวลา14 นาที 14 วิแล้ว มา 14 วิแล้ว ใกล้แล้วนะจ๊ะทุกคนตื่นเต้นมาก
เดี๋ยวยกมาแล้ว
เร็วๆเร็วๆ30 วิ
เรียนอยู่
29แล้ว
เรียนอยู่
เห็นไหมเรียนอยู่ทุกคนเรียนอยู่นะจ๊ะ อยากดูกันสุด
ยังไม่อาบน้ำเลยตอนเนี้ย ขอปิดหน้า
20 วิ 20 วิ 19 ตื่นเต้นมาก
อาจารย์ก็คือยังนั่งพูดอยู่คนเดียวเลยนะ
ไม่มีใครดูเลยใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
4 3 2 1 มาแล้วทุกคน
โอ้ intro ดูแปลกๆ
ภาษาอังกฤษปะ
ภาษาเกาหลี
อุ้ยเท่มากเท่มากอุ้ยชุดสวย
ชุดแบบ
ชุดสวย
ดีมาก
ชุดดีมาก ภาษาอังกฤษหรือภาษาเกาหลีเหรอ
เกาหลีเกาหลี คาดหวังว่าน่าจะเป็นภาษาอังกฤษป่ะ
เออ แต่ว่าชุดเท่มากเลยอะน่าจะแรปภาษาอังกฤษ
โอ้โห
เท่มากชุดนี้เท่มาก
เท่
ชุดนี้เหรอขับบิ๊กไบค์ปะอุ้ยรถ
ชอบเวลามันเต้นอ่ะ
เออเต้นสวยนะ
หมวกแบบสกรีน LALISA ด้วย
อุ้ยเท่ว่ะ
เออเนี่ยอังกฤษละ
ภาษาอังกฤษใช่ไหม
เป็นแบบ
อุ้ย
ตำอุ๊
สวยสวย
pole dance ด้วย
อุ้ยเล่นนี่เป็นด้วย LISA เล่นเป็นนี่เป็นด้วยหรอ เล่นยากนะเนี้ย
เออยากมาก นี่
โอ้
เอาดอเวอร์
ต้องมีเบรกแดนซ์ใช่ปะ
นี่
เท่ว่ะชุดเท่ทุกอันเลยอะ
เออฉันน่ารักอ่ะ
อุ้ยความแบวมีความแบวด้วย
น่ารักอ่ะ
ชุดน่ารักว่ามีความแบวด้วยสดใสหนึ่ง
หลาย mood ในเพลงเดียว
เออ
เพลงใช้ชื่อมาลิซ่าเหรอ
นี่ความไทยอุ้ยใส่ชุดไทย
ใช่
โอ้โห
ชดาด้วยใส่ชดาด้วย
เออใส่ชฎาไทยด้วย
โอ้โหแรปโคตรฟาด
โอ้
อืม
เลิศชุดเลิศมามานะ
อืม
ดูดีความไทยมามา
โอ้
LALISA LALISA
เพลงชื่อมันเลยอะเนาะ
ใช่ ชอบความใส่ชฎาเลิศมากเลิศมาก
อืม
โหตอนรับเมื่อกี้คือยากมากนะเลยนะใส่อะไรอะไรอะไรอะ
เออ และโหดมาก
มาดูกันค่ะว่า LISA ใส่วิกไปแล้วกี่อันนะคะ
เลิศมาก คือเปลี่ยนทุกเปลี่ยนเยอะมาก
เออเปลี่ยนทรงผม ทุกฉากทุกเซตเลยอะ โอ้โหข้างหิลังสวยมาก
เล ศ
ข้างหลังสวยมาก
เลิศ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  เลิศ เลิศมากทุกคนเลิศมากเลิศมากชอบไหม
คนดูล้านกว่าทุกคน
คนดูล้านกว่า Oh my god ยังไม่ถึงกี่นาทีอะ3 นาทีด้วยมะ
น่าจะประมาณ3 นาทีไม่ได้เพลงรู้สึกไม่ได้สั้นขนาดนั้น
เป็นไง เป็นไงมะ
และฟาดมากแล้วฟาดม
ชอบ
แรปฟาดมากแล้ว
าก
คือแบบชอบทุกชุดคือชุดออกมาแต่ละแบบท่อนอะคือแบบปังมากแล้วเป็นชุดที่เท่มาก
อืม คือส่วนใหญ่อะเพลงที่เป็นของ main dancer อะมันจะออกมาเป็นแนวนี้อยู่แล้วแบบเรื่อยๆแต่จะโชว์
เออ อ่า
skill ในการเต้นเยอะมากกว่า skill ในการแบบ
เต้นแล้วก็แบบที่เขาถนัดคือแรปเพราะเขาไม่ได้ถนัด
ใช่เออ
vocal อะไรเงี้ยเออแต่ว่า
ใช่ แต่จริงๆ LISA ถูก train ให้มาเป็น vocal นะแล้วคือเออแล้วเพิ่งมาเปลี่ยนมาเป็นแรปก่อนที่จะเดบิวต์เป็น official
จริงเหรอ แต่ว่าแรปดูเข้ากับ character น้องมากกว่าใช่แล้วก็
ใช่ flow กว่า
dance แล้วก็คือชุดทุกชุดคือปังมากฉันเชื่อว่าต้องหลายคนนะต้องไปซื้อตาม
อืมไม่ก็สั่งตัด
เออแล้วพี่
อะไรอะ65 ล้าน
อันไหน
อืม
ไหน 65
ข้างล่างเนี่ย
ยอดฟอร์
65
ยอดติดตามช่อง blackpink
เออช่องแบ็คพิง
อ๋อ
เออแล้วทีเนี้ยก็คือเหมือนว่าแล้วฉันคิดว่าพี่นัทนิสามณีต้องหนึ่ง number one หนึ่ง
เออ หนึ่ง
ตัดแล้วหนึ่ง
อืม
โอเคตัดแล้วหนึ่งนะนี่แล้วก็อีกอย่างคือชอบมากตรงชุดไทยอ่ะ
ใช่สวยมาก
คือแบบเหลือเชื่อที่แบบ น้องเอาความไทยมาใส่อะไรเงี้ย
ใช
แบบดีมากชุดแบบดีไซน์เก๋เนาะเป็น
่
อืม
ชุดไทยที่แบบ ล้ำสมัยอ่ะ เออ แล้วคุณแม่ก็มา react ครั้งแรก <laughs> คุณแม่มา react ครั้งแรก แล้วแบบตอนจบโคตรสวย
ใช่แบบพึ่ง
แบบ
LALISA แบบพุ่งออกมาเลยอะ
เออ แล้วมีการถ่าย outdoor ด้วย ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะมีแต่ในสตูอะไรเงี้ยเออ
ใช่ อืม
ชุดเลิศนะคะ ถือว่าน้องประสบความสำเร็จมาก คิดคือเนินคือนี่ชอบ LISA อยู่แล้วเนาะแล้วก็แต่ว่าคือแบบว่าน้องออกมาดีแต่ว่าแอบนิดนึงคือตอนแรกคิดว่าน้องน่าจะมาแนวสากลแบบฝรั่งหน่อยอะไรเงี้ยเออ
อืม มันของโรเซ่ที่อิงล้วนเลย
เป็นคอนโรเซ่ใช่แบบอิงล้วนอะไรเงี้ยแต่ก็โดยรวมออกมาคือโคตรดีนะคะ โคตรดีนะคะ แล้วก็แบบเพลงติดหูลาลาลา LALISA อะไรนะ Love Me
เออ LALISA love me LALISA
แล้วก็มันจะมีช่วงท่อนแรปตอนที่สุดท้ายอ่ะมันจะมี LALISA LALISA แบบพูดออกไทยมากอ่ะ
อืม โอ้แบบ เร็วมาก
พูดออกไทยอ่ะเออ LALISA LALISA ทุกคนนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากนะคะรอ
ขอไปเรียนก่อน <laughs> ขอไปเรียนก่อน
แล้วก็ ขอไปเรียนก่อนแล้วก็ขอไปทำงานก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
แล้วก็เดี๋ยวรอ unbox เนาะเพราะว่าสั่งไปด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คุณแม่และขอบเหมียวโอนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย